อัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับผม ทั้งสองเลยนะทนายธรรมราช แล้วก็ นิรมิตเทวาจุตินะครับผมเพราะว่าตอนนี้นิรมิตเทวาจุติเนี่ยเขาก็เดินสายทำบุญนะที่เรารู้กัน ใช่ไหมครับ ทีนี้ ทนายธรรมราชเองเนี่ยนะครับผมวันที่8ที่ผ่านมานะครับผมก็ได้มีการเดินทางไปสภาทนายความตามที่เป็นข่าวหลายคนก็คงได้ติดตามข่าวคงได้รู้นะครับผมไปกับคุณแพรรี่ไพวัน นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังอีกทีนึงในประเด็นนั้นแต่ว่าเอาประเด็นนี้ก่อน ทางนิรมิตเทวาจุตินะครับผมเขาก็ได้เดินทางนะครับผมไปทำบุญที่ทางภาคเหนือเนาะก็ไม่รู้ว่าไปจังหวัดไหนบ้างแต่ผมจะสรุปให้ฟังแล้วกัน เพราะว่า หลักๆเห็นที่เห็นนะ3จังหวัดนี่แหละนะครับผมที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับผม3จังหวัด วันที่8ถึงวันที่11วันนี้วันสุดท้ายของเชื่อมจิตแล้วนะครับผมวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ วันสุดท้ายแล้วนะ ที่เห็นไปก็ จุดแรกคือลพบุรี ถ้าผมจำผิดผมต้องขออภัยนะผมจะประมวลผลด้วยตนเองนี่แหละ ลพบุรีนะครับผมลพบุรีแล้วก็มาที่ ไหนวะ พิจิตร หรือเปล่า เนี่ย ดูอีกรอบหนึ่งก่อนเอาความชัวร์ พิจิตรแล้วก็น่าน ใช่ไหมครับ พิจิตรแล้วก็น่านนะ พิจิตรแล้วก็น่าน นะครับ ก็บทสรุปก็ประมาณนี้ของวันนี้เขายังไม่ลงไง ของวันนี้เขายังไม่ลงนะครับผม ลพบุรีพิจิตรแล้วก็น่าน นะครับ ลพบุรีพิจิตรแล้วก็น่านก็รวมๆก็3จังหวัด นะครับเขาก็อัปเดตให้ FC เขานั่นแหละนะครับผมได้ดูในเพจนิรมิตเทวาจุติแต่ทีนี้ในส่วนของทนายธรรมราชเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า ไม่เห็นโพสต์อะไรเลยไม่เห็นอัปเดตอะไรเลยผมก็พยายามดูนะในคลิปในอะไรของนิรมิตเทวาจุติ ทนายธรรมราชเนี่ยเขาตามไปหรือเปล่านะครับผมปรากฏว่าไม่เห็นในคลิปแสดงว่าไม่ได้ตามไป นะครับ ไม่เห็นในคลิปไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ก็ สรุปแล้วทนายธรรมราชตกรถครับทุกท่าน <laughs> ตกรถก็คือว่าไปไม่ทันเขาไปไม่ได้ไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าติดคดีไง คดีก็วันที่8ก็ทั้งวันน่ะเนาะ ถ้าเสร็จช่วงเช้าเขาก็อาจจะไปทันอยู่ นะแต่ปรากฏว่ามันเสร็จ ตอนบ่ายช่วงค่ำๆนะ ประมาณ16 นาฬิกาหรือเปล่า นะครับ ทนายธรรมราชเองก็ ไม่ได้โพสต์อะไรเลยนะเดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อน ทนายธรรมราชไม่ได้โพสต์อะไรเลยนะครับผมแล้วก็ มีแต่แชร์เพจนิรมิตเทวาจุติมานี่แหละตั้งแต่เมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยแชร์ตั้งแต่เมื่อวานนะ แล้วก็โพสต์ล่าสุดก็2 วันที่แล้วที่ออกจากสภาทนายความมาก็โพสต์นั่นแหละโพสต์แซะเรื่องสุขภาพจิตของใครไม่รู้นะ นะครับแต่เราก็น่าจะรู้ดีแล้วว่าแซะใคร ที่เห็นได้ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็ทนายธรรมราชเอาปักหมุดที่ขอเงินสนับสนุนนะครับผม ขอเงินสนับสนุนจาก FC นะเขาก็ปักเขาก็ เอาหมุดออกนะปกตินะคือเราเลื่อนมาที่ เพจทนายธรรมราชนะครับผม คนติดตามที่อยู่ 160,000เนี่ยนะครับ คนกดถูกใจที่ 80,000เนี่ยนะครับผม 85,000นะครับ โอ้รถ10 ล้อมาทุกท่าน <laughs> ตกใจหมด นะ เขาก็ไปปักหมุดข่าว ด่วนบิ๊กโจ๊กไม่รอดกพค.ตล.ชี้คำสั่งออกจากราชการเนี่ยนะครับก็เป็นเอา TikTok ของ ทนายอนันต์ชัยที่ทนายชัยเคยพูดเรื่องนี้เอามาปักหมุดแทนนะครับผม ปักหมุดวันที่6 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ เพราะว่ามันมีประเด็นนั้นไง มันมีประเด็นที่ทนายอนันต์ชัยพูดเรื่อง กฎหมายนะครับผมพรบอะไรบ้างอะนะแกเล่ากฎหมายพรบอะไรบ้างอะตอนนั้นอะนะครับ ทนายธรรมราชก็มีท่าทีเปลี่ยนไปนะครับผม ก็เอาปักหมุด ขอเงินสนับสนุนออกไปที่เคยใส่เลขบัญชีธนาคารอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็ปักหมุดไว้ตลอดเลยเวลาใครที่กดมาที่หน้าเพจทนายธรรมราชก็จะเห็น เลขบัญชีธนาคารของทนายธรรมราชแล้วก็บอกว่าขออะไรนะสนับสนุนทนายธรรมราชในการทำงานในการอะไรของเขานี่แหละนะครับก็ให้โอนไปที่เลขบัญชีนี้อะไรเงี้ยแกก็เอาออกไปนะครับ นะก็ถือว่าโอเคนะ รู้นะรู้ว่ามันไม่เหมาะไงไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยก็ออกไปนะครับ เพราะว่าเป็นทนายความอ่ะนะมันก็ ต้องคิดนะครับ แต่ทีเนี้ยหมดแนะนำอ่ะนะครับผมมันก็เป็นอันอื่นไง แต่ก่อนเนี่ยมันแนะนำอันแรกนะแนะนำอันแรกนะ แต่ก่อนแนะนำอันแรก แต่ทีเนี้ยมันเป็นอันที่สองนะครับของทนายธรรมราชนะครับ มันต้องเลื่อนไปดูอ่ะเลื่อนไปก็จะเห็น นะครับก็จะเห็นเลขบัญชีธนาคารเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันไม่อยู่หน้าแรกไงหน้าแรกมันเป็นอีกโพสต์หนึ่งโดยปกติแล้วมันจะเห็นโพสต์นี้เลย ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาเปลี่ยนปักหมุดหรือว่ายังไงผมก็ไม่เข้าใจอ่ะ นะครับ นะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ลบนะไอ้ที่เลขบัญชีอะไรเขาเนี่ยเขาไม่ได้ลบนะครับ เขาไม่ได้ลบแต่แค่ว่ามันไม่ได้อยู่หน้าแรกของการกดเข้าไปในเพจนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนกดเข้าไปในเพจปุ๊บเจอเลขบัญชีก่อนเลยแต่ตอนนี้เจอหน้าทนายอนันต์ชัย นี่มันเป็นอันเนี้ยเอาให้ดูทุกท่านจะได้เห็นภาพนี่ เห็นไหมครับเห็นหน้าทนายอนันต์ชัยไหมครับผมนี่เป็นหน้าแรกเห็นไหมครับผมนี่ อันนี้หน้าเพจเห็นไหมครับผมนี่เลื่อนมาปุ๊บมันจะเป็นเลขบัญชีธนาคารไง แต่เนี่ยมันไม่เจอ มันจะเจอได้ยังไงมันต้องเลื่อน นี่มันจะมาหน้านี้ผมไม่อยากให้เห็นเลขบัญชีไงก็เลยไม่เปิด นะครับ แต่มันเห็นไม่หมดหรอกมันเห็นแค่ครึ่งเดียว นะครับผม เอาก็ว่ากันไปอะนะตรงนี้ นะครับ ก็กลับมาที่เพจ นิรมิตเทวาจุตินะครับผม นิรมิตเทวาจุติก็ โพสต์ล่าสุดก็6 ชั่วโมงที่แล้ว นะครับก็เอาใน TikTok มา TikTok ช่องไหนไม่รู้นะ ช่วงนี้เขาก็ไปทำบุญนะผมว่ามันก็ดีนะในการทำบุญมันดีนะครับผม แต่อย่าไปเชื่อมจิตกับพระก็พอ นะครับไปทำบุญกับพระได้นะครับผมแต่อย่าไปเชื่อมจิตกับพระนะมันไม่เหมาะสมนะ เนี่ยถือไม้นะครับผมอย่างนี้เลยนะครับเข้าท่าได้ล่ะ ทักษะการถือไม้ เข้าท่าอยู่นะ หลวงพ่อวัดไหนเนี่ย นะครับ วัดไหนมาดูก่อน อันนี้จังหวัดพิจิตรวัดบางคลานอ๋อหลวงพ่อวัดบางคลาน ผมสังเกตเห็นนะครับทุกท่านมันมีรูปหนึ่งนะ มันมีพระรูปหนึ่งนะครับผมที่ยืนถ่ายคลิป มันมีพระรูปหนึ่งที่ยืนถ่ายคลิป น้องไนท์นะครับผมเข้าท่าเว้ย <laughs> นะ นะครับ ก็ ประมาณนี้สรุปนะครับผมก็รอดูว่าเขาจะอัปเดตวัดไหนอีกหรือเปล่าวันสุดท้ายเนี่ยนะครับผมวันที่11นี้หรือว่าเขาเดินทางยาวกลับมาเลยหรือว่าเขาจะแวะ จังหวัดไหนอีกนะครับแล้วก็รอติดตามชมนะครับผม เอาไปเอามาก็กลายเป็น FC เชื่อมจิตไปแล้วนะครับผม เราจะเป็น FC นิรมิตเทวาจุตินะครับแต่เขาบล็อกเราไปแล้ว เราก็เป็น FC เขาไม่ได้เพราะเขาบล็อกนะครับ เสียใจจังเลยนะครับผมที่โดนบล็อก โอเคครับทุกท่าน ผมเช็ค ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับผมก็ประมาณนี้มารายงานให้กับ FC พี่น้องประชาชนชาวพุทธทุกท่านได้ฟังได้ติดตามกัน ว่าเขามีความเคลื่อนไหวอะไรผมนำเสนอแบบตรงไปตรงมานะผมไม่ไปนำเสนอบิดเบือนหรือไปด่าไปใส่ร้ายใครนะผมไม่ชอบแบบนั้นนะครับขอนำเสนอแบบตรงไปตรงมาชัดเจน นะครับให้ข้อคิดให้สติกับพี่น้องประชาชนเป็นหลัก เอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปถัดไปผมต้องขับรถต่อนะครับผมกลับร้อยเอ็ดนะครับผมสวัสดีครับ